สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมออกจากกรุงเทพมาชมบ้านในโซนปริมณฑลกันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าสิรารมย์พลัสมอเตอร์เวย์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์นั่นเองค่ะ และโครงการนี้นะคะถือว่ายังอยู่ในโซนของทำเลศักยภาพเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายังรายล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมนะคะทำให้สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกสบาย และก็ยังอยู่ใกล้กับทั้งห้างสรรพสินค้านะคะ สถานที่สำคัญต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสบางปะกงค่ะ อยู่ใกล้กับดูโฮมบางนาตราดนะคะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งเลยค่ะ ทั้งมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลบางนา สอง อีกด้วยนะคะ ภายในโครงการค่ะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกล้อง ซี ซี ที วี รอบๆ โครงการ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับสวนสาธารณะอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยดีกว่า ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ เลขที่ หนึ่งสิบเอ็ดทับหนึ่งสี่ห้า อยู่ที่ซอย สิบ ของโครงการ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบแปด ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงค่ะ ซึ่งสามารถตกแต่งเป็นห้องรับแขกได้นะคะ มุมหนึ่งสามารถวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ ชุดเครื่องเสียงต่างๆได้เลยค่ะ อีกมุมหนึ่งก็สามารถวางโซฟา โซฟาเบด หรือว่าจะเป็นชุดโซฟารับแขกก็ได้ค่ะเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งได้ค่ะ และถ้าเกิดเราเดินลึกต่อไปนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่ต่อเติมค่ะ ที่ได้มีการปูกระเบื้องแล้วก็มุงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ครัวได้สบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำครัวไทยไว้ด้านหนึ่งจะบิ้วเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ วางเครื่องซักผ้าได้นั่นเองค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น สอง มี สอง ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยังมีมุมที่เหลือค่ะ และก็สามารถวางชั้นวางทีวีต่างๆได้นั่นเองค่ะ และจากห้อง Master Bedroom จะมีหน้าต่างอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ที่สามารถเปิดเพื่อรับลมจากธรรมชาติได้ และก็สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ทั้งวันเลยค่ะ และที่ห้องนี้ได้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่สมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะคะ สามารถที่จะตกแต่งห้องนี้ให้เป็นห้องสำหรับดูหนังฟังเพลง หรือว่าห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ที่ชั้น สอง มี หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสิรารมย์ พลัส มอเตอร์เวย์ เริ่มต้นบริเวณถนนมอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายออกที่บางปะกง ขับตรงไปบนถนนบางปะกง ฉะเชิงเทรา หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก หกร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ขับเข้าไปในซอย สามร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่มองหาบ้านสไตล์โมเดิร์นที่มีพื้นที่ใช้สอยครบจบทุกฟังก์ชัน มิวขอแนะนำโครงการนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียม แล้วก็อาคารพาณิชย์นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้ว ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ